โอ้โหโหโหใจเย็นลูกเพะ เออรถหล่อรถหล่อสวัสดีครับ โอ้
ไปไหนมาครับ
ฮะ
ไปไหนมาครับ
ก็มานี่แหละ
หล่อมาแล้วคนหล่อ
<laughs>
ไปไหนต่อ
ฮะ
ไปไหนต่อดิ
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปวิ่งอยู่นู่นแหละ นั่นน่ะ
ไอ้รถเย็ดนะ
มันกล้วย ไปไหม <laughs> เอ๊ะวะลั่นหน่อยลั่นหน่อย เอ้ย เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนอู้ทางหนืดๆเลยครับ ทีมงานอะไรเนี่ย พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นเจ็ด โอ้หาดูยากครับ สกุลทอง โอ้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สังขะครับสวัสดีครับ โอ้วิ่งไกลเนาะวิ่งไกล ไปเทไหน
ผมเพิ่งมานี่
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ไปเทตรงปตทเหรอ
เขาบอกเอ๊ะบ้านเลย ขายงอก
อ๋อไป โอ้ท่อขาดแล้วเนี่ย โอ้ทางบ๊อบครับ สังขะครับ สุรินทร์ อู้สวยอยู่นะนี่ พี ซี หนึ่งสามศูนย์ เอ่อเดินสวัสดีครับ ไป ไปบ้านกล้วยอ่ะ ไปบ้านกล้วย <laughs> คันนี้ได้ขุดไหมตอนนั้นบ้านกล้วยนะ ไปใช่ไหม ล็อกหนึ่งได้ตังค์ยัง อ๋อโอเคครับอันนี้รุ่นเจ็ดเหรอ โอ้รุ่นเจ็ดนะครับ อืมรถรอครับรถรอ เดก้า โอ้โห สวยจัดสวยจัด สวัสดีไปยังทีมงานครับผม โอ้โหจัดจ้านย่านสังขะครับอือหือพยตะลุมเลย อืม โอ้โห เอา จัดเต็มเลยลูกเป้ รุ่นนี้หาดูยากครับ พี ซี หนึ่งสามศูนย์ รุ่นเจ็ดนะครับไม่ใช่รุ่นแปดนะครับ โอ้โห ถือว่าจัดจ้านอยู่ครับ นี่หน้าดินสวยๆนะครับ โอ้ขับตามมาจากสังขะครับก็ประมาณ ขาเดียว ประมาณห้าโลครับ โอ้โหหม้อเลดสวยงามเลยครับ โอ้รถสวยรถสวยเพิ่มพูนทรัพย์ นี่ครับดูครับ เรียงมิชลินสวยจัดเลยครับ นี่ยังโอ้ไปได้ครับ ทางนืดนืดเลย โอ้รถสะอาดมากครับคันนี้ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียงโซ่ตีกับท่อ ยังมีหน้าดินวิ่งอีกเอ๊ะโซนนี้ เดี๋ยวรอรถดัมก่อนนะ อืม ส่วนทรงก็ไม่ต่างอะไรกับรุ่นรุ่นแปดนะครับ แต่รุ่นนี้นี่ดู เหมือนเขามีสเกิร์ตข้างครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ใส่มาอย่างนี้เหรอเนี่ย ดูครับ เหมือนมีที่ยืนให้ข้างๆครับนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ พี่ อันนี้ มันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ มันมันเป็นรถแยกมา
รถแยก อ๋ออันนี้เก่านอกเหรอ
ใช่
โอ้นี่โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ชื่ออะไรครับ โชเฟอร์ชื่ออะไร
ยักษ์
เปียก มีติ๊กเกอร์มุกน้อยด้วย มุกน้อยดัมซิ่งครับ
มองว่าพี่
ฮะ
ขอสติ๊กเกอร์
เอ้า เฮ้ย ใช่รถน้องมุกไหมครับคันนี้ โอ้ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าแฝดครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ครับน่าจะใช่รถมุกน้อยจริงๆด้วยครับ นี่ โอ้ <laughs> มาแบบบังเอิญครับ บังเอิญมาเจอครับผม นี่ไม่ได้ทักหาเลยอ่ะ โอ้ยวิ่งอยู่นี่เองครับ <laughs> มุก โอ้ยสวัสดีครับ บังเอิญอ่ะ
ไอ้ทำไมถึงได้มาที่นี่
จะไปอุบล มาจากบ้านกล้วยแหละ
ไปทำอะไรอยู่
ฮะ
ไปทำอะไรอยู่
ไปถ่ายคลิป
ได้ขี่รถไม้ละขี่คันเก่าละได้รถไม้ละ
ฮะ อะไร ไม่ใช่รถไหมรถเก่าแล้ว ออกนานแล้ว
ไม่ไม่ขี่กระบะ
อุ้ยอยากขับเก่งมั่งอ่ะ
เอา
<laughs>
มาคนเดียว
มากับครูนิน วิ่งนานยังนี่ ฮะ
เป็นเดือนแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
นอนนอนนอนไปในรถ
นอนนี่เลย ทำไมไม่กลับบ้านล่ะ
ไกล
ไกลที่ไหน
เอ๊ะต้องมาไปเสาร์อาทิตย์ได้ยังไง
ช่องจอมตรงนี้เอง โอ้
ไม่เจอกันนาน
<laughs> สวยกว่าเดิมมะเนี่ย ทำอะไรมา อะไรอีก ดัดฟันด้วยเหรอ
โอ้ยดักฟันนานแล้วดิ
ไหนดูใกล้ๆหน่อยสิ โสดเหรอ ฮะวาม
นี่อันนี้จริงๆ
เดี๋ยวโสดเดี๋ยวไม่โสดยังไงนี่
อันนี้โสดเป็นทางการแล้วเริ่ม
โสดเป็นทางการเลยใช่ไหม โอ้ย
ถ้าถ้าหนูไม่โสดหนูมาอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอ
จริงเหรอ
เราก็หนูมาตลอนตลอนทำงานกับทีมงานอื่นเนี่ย
อ๋อไปเทไหนนี่
ไม่รู้เทท้ายเทท้าย
<laughs> เออ
ลงมาเมื่อเช้าทางกัน
จริงเหรอ ขยันมากครับน้องมุก เอา ลูกเพ่ โอ้ ไม่ชวนไอ้บอยมาวิ่งด้วยเลย อยู่บ้านกล้วยอ่ะ <laughs> โอ้ ไม่ไม่กลับไปบอกบ้านกล้วยนะ ไม่กลับแล้ว <laughs> อันนี้วิ่งเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ เที่ยวเท่าไหร่ ฮะ สามร้อย รถดำเรือกี่บาท สองร้อย โอ้ไม่ธรรมดาครับ อู้สองร้อยน่าวิ่งมากเลยอ่ะ อืม อันนี้ไปเทไหนอ่ะ โอ้แล้วเมื่อกี้เห็นเข้าไปสังขะ อ๋อคนละเที่ยว ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อๆครับ จัดจ้านย่านสังขะ มากับครูนิน โอ้ จัดหนักเลยครับ อ๋อไป คันนี้นี่แปรดแปรดเลยเลยครับ ลั่นมากครับ โอ้มีรถห้างด้วย เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สจงเจริญ โอ้ กระบะยาวครับน่าจะสี่เมตร เสาต่ำ ดินเหลือเยอะเลยครับ วิ่งกันยาวๆ โอ้รถดำเหลือสองร้อยถือว่าเหลือเยอะมากครับ ตัวนี้แรงมาน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกประมาณนี้แหละ เครื่องยนต์อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันกับรุ่นแปดก็เป็นไปได้ครับอันนี้ไม่รู้จริง ปุกกี้ก็ ศูนย์จุดหก ครับ ใบแท็ก หกสิบ เซน โรลเลอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ดินแบบนี้ยังไงก็ขายดีครับ เป็นดินค่อนข้างจะปุ๋ยเยอะครับ ไป เมกาครับ เจ โอ แปด สี่ อันต่อไปก็เมกาเหมือนกัน เหมือนเร่งเบาครับ ปั๊มค่อนข้างจะหอน จุ้ย โอ้
แต่มุกวิ่งได้เหรอ
อืม ตกใจหมดเลย ดินแบบนี้นะครับ ฝนตกก็วิ่งได้ครับ เปิดฝากระโปรงทำงานซะด้วย <laughs> น่าจะมีอาการร้อนนะครับ เหมือนเอวหลวมนะ ไป ไล่ไล่ไล่ โอ้โห เสียงท่อนี่ เออ ดูท่อครับ ทรงแปลกๆดี <laughs> โอ้ ไปเกียร์อะไรทำไมมันเร็วจังเลย อันนี้น่าจะเป็นผู้สาวขับครับน่าจะเป็นสาวแพร ฝาท้ายฝาท้ายยกก่อน ฝาท้าย ฝาท้ายฝาท้าย ฝาท้าย เศษไม้เข้าไปติดครับ อ้าวสาวแพรจริงด้วยครับ นี่ครับ ผู้สาว <laughs> สวัสดีครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ตัวเที่ยวเลย
สิบกว่าเที่ยว โอ้ เก่งครับ ผู้หญิงเก่ง อ่ะตรงนั้นแหละ แจ๋ว โอ้มีแต่ลากเลยลูกเพ่ ไปได้ค่ะ นี่ย่องเบาครับย่องเบานี่ ปิดท้ายกับรถหล่อๆเสียปอนครับ ไมเกอูครับ สวัสดีครับ เอช โอ น่าจะเป็น เอช โอ เจ็ด ดี ครับคันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า ครับ ครับ ครับได้ยินไหม ครับได้ยินไหม เอ๊ะใครโทรมา ครับผม อ๋อ บอ ติ๊กเกอร์หมดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งให้เนาะ <laughs> โอเคครับครับครับ ตอนนี้อยู่สุรินทร์ ครับครับ ทันไหมทันไหม โอเคโอเค ครับ เอาเดี๋ยวจบกับ รถสวยๆครับ โอ้ เดี๋ยวจะเดินทางไป ร้อยเอ็ดหน่อยเอ๊ะร้อยเอ็ดหรือสารคามนี่แหละนะครับ รถจมนะครับแมคโครจม โอ้ เอาไป โอ้ไหวไหมไหวไหม เอา <laughs> โอ้ ลูกพี่กลัวไม่ได้ช็อตเด็ดเหรอ เอา ได้ช็อตเด็ดเลยรถสิบปอนด์ หมดแรงก่อนนะ <laughs> แบตหมดรถติดเกี่ยวกันไหม ไป เอา เป็นเรื่องธรรมดาครับรถจมเอาสวัสดีครับคลิปนี้ โอ้โห